เลยแบบเครียดๆไงไม่รู้
คือถ้าพูดก็คือต่อไปนี้ไม่มีแล้ว
ก็ไม่รู้
พูดให้ใครฟังอ่ะนะคะ
เออไม่แล้ว
ไม่ก็กลัวก็เหมือนว่ากลัว
แต่คือ ทีเนี้ยคือซีเขาไม่รู้เลยว่าจะออกวันไหนคือเขาไม่
ใช่ ใช่ก็อันเนี้ยคือแกก็บอกแล้ว
แต่ถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้เราแจกปุ๊บ เจ๊จะมันก็ไม่มีใครคิดว่าจะแจกวันไหนคือไม่มีใครรู้เลยถูกปะ
ก็ใช่ไงให้วันไหนมันก็คือต้องให้ก็เข้าใจแล้วแอมก็คุยกับฉีแล้วฉีก็แบบว่าเออก็
อืม
ไม่แปลกเพราะว่า 25 มันก็เคย
คือแบบกำชับให้ แกก็บอกแอมว่าที่ให้สิ้นเดือนอ่ะคือมันจะได้แบบไม่วุ่นวายแกก็กลัวเราวุ่นวาย แต่นั่นแหละก็กลัวเผื่อเจอรู้ไง
ก็ประมาณพรุ่งนี้4 โมงครึ่ง
พรุ่งนี้วันอะไรอ่ะ
พรุ่งนี้วันศุกร์
พรุ่งนี้4 โมง 4 โมงครึ่งประมาณนั้นแหละแต่ว่าพี่กันบอกว่าอย่าพูดอย่าอะไรนะให้แค่นั้นก่อน ก็แอมก็กลัวเหมือนกันแหละกลัวเจอรู้แล้วก็เดี๋ยว เป็นไม่ตายกันหมดเลย แอมอยู่ของแอมดีๆอ่ะพวกพี่กินซุกี้ทำไมวะ ไอ้เจอเสือกเห็นอีก
พี่ไม่กิน พี่ไม่กิน
พี่ไม่ได้กินซุกี้พี่กินปลา
พี่ไม่กินแล้วไม่พอแล้วรอเอาตัวเลขมา แต่ค่าครีม
นั่นแหละพี่กันก็บอกว่าแบบเอออย่าพูดเพราะว่าเดี๋ยวถ้านั่นก็กลัวเป็นเรื่องยังไงแต่พี่
พรุ่งนี้ต้องขอซองที่เหลือก่อนนะภาระของพี่ชี
พี่ฉี พี่ฉีจะบอกว่าไม่มีตังค์ติดตัวนานละ
ดูนางถอดแว่นนี่เหมือนอิสลามเลยอะหน้าตาแปลกๆนะไม่รู้
แต่งงานอะสามจุด
แตะหน้าจุดค่ะ
เอาค่ะแต่งงานสามจุด
แต้มอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็
อุ้ยน้ำมันเยอะไปเปล่า
ไม่ต้องเยอะก็ได้ค่ะน้อง
มันก็แต่ฉันเห็นได้อย่างเขาแต้มมันนิดๆเองนะเขาค่อยๆเกลี่ยไป
เปล่า ฉัน
คือหน้าหนังหน้าน้องมันไม่ได้เป็นอะไรมากอะค่ะ
หนังหน้าน้องก็บางอยู่แล้ว
คือฉันแต้มเหมือนนางอะค่ะเห็นนางปืดปืดแล้วนางก็บอกว่า
แล้วหน้านางก็ไม่ได้บานด้วยนะ
โอ้โหนี่คือติดลูกพี่เขามาเลยวิธีการถูหน้านะคะ
ก็ โอค่ะ
ปกติก็ถูอย่างนี้
มีแต่แค่ค่อยๆนั่นไม่ใช่เหรอ
ค่อยๆเขี่ย
เออ
เราก็ถือว่าเป็นการนวดหน้าไปในตัว
หน้าเขาเนียนอะเนาะ
ก็ทำหน้าสวยใส่กล้องสักทีนึง
ปากมุมปากนิดนึงมุมปากนิดนึง
เดี๋ยวกระจกดูมีกระ
คือจะบอกว่า
นี่มันไม่มีกระจกไง
ถ้าทาไม่เกลี้ยงนี่คือแบบคือไม่เห็นนะคะพูดตรงๆรูปไปโดยที่ไม่เห็นอะไรเลยอะค่ะ
เนียนไหม
เบาๆสิค่อยๆตบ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 
อ๋อเบาๆเอาตบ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 
ตบ
เกลี่ยตรงจมูกอีก
ที่ตบนี่คือให้แก้มแดงๆค่ะจะได้มีเลือดฝาด
จะได้ไม่ต้องทาบลัชออน
เดี๋ยวช่วยตบไหมคะ
จมูก ปลายจมูกปลายจมูกข้างปาก
คือรู้สึกว่ารองตัวกันแดดของนางที่แบบคนรุมเต็มเลยอะ รุมจะช่วยตบ
คือมันเป็นสินค้าที่ขึ้น top 10 the best
ว่าจะช่วยตบอยู่
Best of the year of the month of the week.
Of the week of the on the one.
of the coast
Oh yes ใส่แว่นเหมือนเดิม
ดีเลยเหรอ
Yes.
มุมปากค่ะมุมปากนิดนึง
ปากนิดนึงทำไม่เป็นนะคะ
จ้าตบตบตบตรงเนี้ยค่ะผม เออ
ใส่แว่นแล้วโลกสดใสขึ้นเยอะเลย
ตรงริมฝีปากบนนิดนึงค่ะตบตบตบ ปลายจมูกด้วยค่ะเก็บไว้ไหมน้อง สนใจไหมพี่จัน
อืม
เป็นสินค้า top the best หน้าดีแล้วค่ะ
อืม คนมาไลฟ์45ไลฟ์แล้วอะ
ตรงไหน
วิดีโอกันแดด